ขายบ้านขนาดพื้นที่ สามร้อยยี่สิบแปด ตารางวา ในพื้นที่มีบ้านทั้งหมด สอง หลังนะครับ บ้านนอร์ดิกหลังนี้เป็นบ้านใหม่ ส่วนอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวเหมือนกันนะครับ หลังนี้ อายุบ้านประมาณ สี่ ปี ซึ่ง เราอยู่ในตัวบ้านนะครับ สามารถมองเห็นวิวภูเขาได้ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมกัน กันตพัฒน์จาก Kan Smart Home วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูบ้านหลังใหญ่นะครับ ทั้งสองหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยรวมๆกัน ประมาณ สี่ร้อย ตารางเมตร ซึ่งเข้าจากตัว ถนนใหญ่นะครับ ถนนหลักเข้ามาไม่ไกลนะครับ ประมาณร้อยกว่าเมตร ทางเข้าก็เป็นถนนลาดคอนกรีตนะครับ เข้ามาไม่ไกลแล้วก็ตัวบ้านนั้นอยู่ด้านในแล้ว ซึ่งลักษณะตัวบ้านนะครับ ก็เป็นบ้านสองหลังเป็นบ้านชั้นเดียว แล้วก็มีพื้นที่สวนอื่นๆให้ด้วยนะครับ การเดินทางสามารถเดินทางจากเชียงรายนะครับ ลงเครื่องที่สนามบินเชียงราย หรือคุณผู้ชมมาจากทางกรุงเทพก็ขับรถมาตามเส้นถนนพหลโยธินได้ ตัวบ้านนั้นวางไว้ เป็นบ้านใหม่เลย แล้วก็ในอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นวิวทุ่งนาแล้วก็ต่อเนื่องไปเป็นวิวภูเขา ตัวรูปร่างของที่ดินนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า บ้านหลังใหญ่อยู่ด้านซ้าย บ้านหลังเล็กบ้านนอร์ดิกอยู่ด้านขวา และตัวบ้านใกล้กับศูนย์ราชการตม.นะครับ เลยไปแค่กิโลเดียว แล้วก็ลักษณะตัวบ้านอยู่ในเขตชุมชนนะครับ เดินทางเข้าเมืองนั้นได้สบายๆ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นเมืองที่เหมาะแก่การพักผ่อนนะครับ หลายๆท่านซื้อเป็นบ้านพักตากอากาศ แล้วก็เป็นบ้านในวัยเกษียณกัน ค่าครองชีพที่นี่ไม่แพงนะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้เป็นถนนพหลโยธินที่ตรงมาจากกรุงเทพ และทิวเขาอันนี้นะครับ ก็เป็นทิวเขาแนวยาวเลย ซึ่งอยู่ที่นี่นะครับ จะได้บรรยากาศถึงความร่มรื่นนะครับ อากาศไม่ร้อน แล้วรอบๆนั้นเป็นชุมชนใหญ่นะครับ ที่นี่นั้นมีหลายร้อยหลังคาเรือน ห่างจากตัวเมืองครับประมาณ สิบ กว่าโลนะครับ เดินทางสะดวกมากฮะ ถนนเส้นพหลโยธินนี้ขับรถได้สบายๆเลย เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูบ้านนอร์ดิกก่อนนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องไปค่อยไปดูที่บ้านหลังใหญ่ เวลาเราเข้ามาจากด้านหน้านะครับ ตัวพื้นด้านหน้าก็เป็นลาดเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ฝั่งซ้ายมือมีพื้นที่ว่างๆ อันนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ของเจ้าของนะครับ แต่ว่าในส่วนที่ขายก็คือฝั่งด้านขวาตรงนี้ บ้านนอร์ดิกอันนี้อยู่ในช่วงระหว่างก่อสร้างนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เหลือเก็บงานสีอีกนิดหน่อย ซึ่งเราเข้าไปก็จะเป็นอาจจะเห็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ ยังอยู่ในบ้านอยู่นะครับ เวลาเราเข้ามานะครับ ก็จะเจอเป็นโถงขนาดใหญ่ พื้นที่โถงตรงนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ สามารถตั้งพวกเฟอร์นิเจอร์โต๊ะทานข้าวต่างๆ ได้สบายๆเลย หลังนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ เหมาะสำหรับเวลาเรามีแขกมีญาติต่างๆ ก็พักห้องนี้ได้ ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ สามารถเพิ่มห้องน้ำได้นะครับ ในส่วนของด้านข้าง ในแต่ละฝั่งนั้นก็ติดเป็นกระจกบานใหญ่นะครับ รับแสงจากภายนอกได้เต็มๆเลย เลยเข้ามาด้านนี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งห้องนอน อันนี้ก็เพิ่งเคลียร์งานฝ้าเสร็จนะครับ ต่อเนื่องมาด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งต่อเนื่องไปทางห้องครัวนะครับ ฝั่งซ้ายอันนี้เป็นห้องเก็บของหรือทำเป็นห้องนอนได้นะครับ ระบบน้ำระบบไฟพร้อมใช้งานปกตินะคุณผู้ชม หลังนี้มีแค่หนึ่งห้องน้ำครับ มากับครัวให้ด้วย ด้านหลังนั้นก็มีประตูทางออก ตัวโถงตรงนี้นะครับ สูงราวๆประมาณเกือบสี่เมตรนะฮะ โถงสูงพอสมควร ผืนด้านหน้าอันนี้เป็นของเจ้าของนะครับ เขาก็มีแผนที่จะสร้างบ้านอีกหลังตรงนี้ สาเหตุที่ขายนะครับ ไม่ค่อยได้อยู่นะฮะ นานๆจะได้มาทีหนึ่ง ปีหนึ่งก็มาแค่สัก สองสาม ครั้งนะฮะ ก็เลยตัดสินใจขาย และส่วนห้องนี้นะครับ ก็เป็นห้องเก็บของหรือทำเป็นห้องแม่บ้านได้ ด้านในนั้นมีห้องนอนแยกไว้ต่างหากไว้เรียบร้อย ส่วนบ้านหลังใหญ่นะครับ ด้านหน้าก็ปลูกเป็นแนวต้นไม้ใหญ่นะครับ เพื่อสร้างความร่มรื่นให้กับตัวบ้าน ในส่วนพื้นที่ต่างๆ ปลูกพวกผลไม้ต่างๆเพิ่มได้นะฮะ ด้านหน้านี้ก็มีต้นมะพร้าว แล้วก็มีต้นขนุนไว้ให้ด้วย ลักษณะตัวบ้านเป็นด้านนอกก็จะออกเป็นทรงโมเดิร์นหน่อยนะครับ ด้านในก็ตกแต่งไว้ดีเลย ตรงนี้มีต้นมะพร้าวซึ่งออกลูกแล้วนะครับ อยู่ที่นี่ถือว่าเป็นอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่าเป็นเมืองพักผ่อนที่เราอยู่ได้สบายๆเลย เราขึ้นมานะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของระเบียง ระเบียงตรงนี้ของเดิมไม่มีนะครับ อันนี้เขาทำให้เชื่อมจากตัวบ้านออกมานะครับ ก็เป็นการออกแบบจากแปลนเดิมนะฮะ ต่อเนื่องออกมาด้านหน้าก็มีพื้นที่นั่งเล่นต่างๆ ในช่วงกลางวันเราก็นั่งพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งอากาศที่นี่ไม่ร้อนนะ เวลาเราอยู่ที่นี่ถึงแม้จะมีแดดแรงขนาดนี้ ก็ได้วิวฝั่งต้นไม้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ได้วิวทุ่งนาและวิวภูเขา มีพื้นที่นั่งจิบกาแฟได้สบายๆเลย บริเวณของพวกกระจกต่างๆก็ติดเป็นเหล็กดัดไว้เรียบร้อยนะครับ มูลค่าของเหล็กดัดก็หลักแสนนะฮะคุณผู้ชม แล้วเข้ามานะครับก็จะเจอเป็นโถงขนาดใหญ่มีแอร์ติดตั้งไว้ให้ด้วยนะครับ ตัว สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู พื้นที่ส่วนนี้ก็เป็นพื้นที่รับแขกหรือพื้นที่ทานอาหารได้นะครับ ทางฝั่งซ้ายอันนี้เป็นชุดห้องที่ built-in นะครับ อันนี้เราจะทำเป็นห้องพักส่วนตัว หรือทำเป็นห้องรับแขกส่วนตัวอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะฮะ ตรงนี้มีบานประตูเปิดปิดได้ ต่อเนื่องมาทางด้านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกห้องดูทีวีได้นะฮะ ด้านบนก็ทำเป็นฝ้าหลุม แล้วก็ตัดขอบด้วยสีทอง ในมุมนี้นะฮะ สามารถมองเห็นวิวภูเขาได้ชัดเจนเลย ผ้าม่านก็สั่งมาจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็ช่างที่ทำก็เป็นช่างของเชียงใหม่นะฮะ ห้องนี้ก็ยังติดแอร์ไว้เรียบร้อย ประตูตรงนี้นะครับ เปิดปิดได้ ด้านบนฝ้าก็เป็นฝ้าหลุมนะครับ ตัดขอบทอง เฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็จะเป็นมีทั้งเฟอร์นิเจอร์ลอย แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ built-in นะฮะ โคมไฟตัวนี้นะครับนำเข้าจากต่างประเทศนะฮะคุณผู้ชม ตัวโคมไฟนั้นก็แถมให้ด้วย ด้านบนตรงนี้ยังมีช่องสำหรับวางของต่างๆได้ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของครัวก่อนนะครับ ครัวก็กว้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ตู้เย็นนี้ก็จะแถมให้ด้วย เป็นตู้เย็นไทยใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่เลย ทางฝั่งซ้ายตรงนี้ยังมีเคาน์เตอร์ครัวอีกหนึ่งเคาน์เตอร์ ต่อเนื่องมาด้านหลังนะครับ อันนี้มีมีประตูทางออกซึ่งเชื่อมต่อมาจากตรงโรงจอดรถ ตัวด้านฝ้าต่างๆนั้นก็ทำเป็นลายไม้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นไม้จริงนะ สีก็สดใสเลยทีเดียว ส่วนต่อมานะครับ ด้านขวาตรงนี้เป็นห้องน้ำ หลังนี้มีทั้งหมดสามห้องนอน ขออภัยครับคุณผู้ชม มีทั้งหมดสองห้องนอน สองห้องน้ำ เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางๆนะครับ จะอยู่หลังบ้านที่เป็นนอร์ดิกก็ได้ หรืออยู่หลังนี้ด้วยก็ได้ เคาน์เตอร์ครัวทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะฮะ มีตรงกระเบื้องนั้นหลุดนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าแก้ตัวประตูเนาะ ก็เดี๋ยวจะติดเข้าไปใหม่ให้ โถงตรงนี้ใหญ่นะครับ ขนาดกว้าง หก ห้าจุดแปด เมตร คูณ ห้าจุดแปด เมตรนะครับ ไม่รวมห้องที่กั้นไว้ด้านในที่เป็นห้องพระนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ มีเตียงแถมให้หนึ่งชุดนะครับ เตียงนี้ยังไม่ได้ประกอบนะ ห้องนี้ก็เก็บทำเป็นห้องเก็บของก่อน ตัวเตียงก็ประมาณ ชุดละแสนนะฮะ ในส่วนของห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ พื้นนั้นเป็นพื้นไม้แท้ ก็ ปูใหม่ทั้งหมดนะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ มีห้องน้ำในตัว มีบิวอินทุกอย่างครบหมดเลย พร้อมเข้าอยู่ครับ หลังนี้แทบที่จะไม่ต้องทำอะไรเลย เจ้าของขนของของใช้ส่วนตัวต่างๆออกนะครับ ก็เข้าอยู่ได้แล้ว งานซ่อมงานปรับปรุงไม่มีนะฮะ ห้องน้ำนี้ก็เป็นห้องน้ำในห้องนอนห้องใหญ่พอสมควรนะฮะ จัดเป็นโถปัสสาวะให้อีกหนึ่งโถใหญ่ๆเลย เปิดราคาขายไว้ที่ ห้าล้านหกแสน บาทนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจติดต่อทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับ หรือจะต่อรองราคาก็คุยกับเจ้าของได้เลย ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมฝากหลังนี้ด้วยนะครับ เป็นบ้านสวยพร้อมอยู่เลยนะฮะ ขนาดพื้นที่ สามร้อยยี่สิบแปด ตารางวา การเดินทางสะดวก แล้วก็ทุกอย่างนั้นคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลย วันนี้น้องกันไปแล้วนะครับ กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ